สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ถัดไปนะครับสัปดาห์ที่ สิบสองนะครับถึง สิบหก กุมภาพันธ์นะครับรูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับอันดับแรกก่อนนะครับฝั่งขึ้นนับหมายเลขสองนะครับฝั่งลงก็หมายเลขสองเหมือนกันนะครับงั้นศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันก็คือเป็น sideway ออกข้างนั่นเองนะครับการที่เป็น sideway ออกข้างเนี่ยเราก็ต้อง mark นะครับนะกรอบแนวรับแนวต้านคู่สมมาตรเนาะ วิธีการตีคู่สมมาตรก็พอดีอาจารย์ทำเอาไว้ให้นะครับนะในตอนที่ จะสอนเรื่อง วี แวป นะครับนะคือทุกคนเนี่ยนะครับก็ เรียนเรื่อง วี แวป มาเนี่ยครับก็น่าจะเริ่มตีนะครับกรอบ วี แวป เป็นนะครับนะก็คือสามารถวงนะครับไอจุดเขียวๆเนี่ยวงเป็นนะครับนะขอปรับเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะจะได้สอดคล้องกับตัว wave Fibo นะอาจะวงเป็นว่าตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็สังเกตดูว่าราคานะครับนะช่วงหลังอันนี้พฤติกรรมนะครับนะทำ low ต่ำลงทำ high ต่ำลงนะแม้ว่าจะมีสะบัดทำ high ขึ้นมาได้บ้างแต่ high นี้ยังไม่สูงเกิน previous high นี้มาเนี่ยก็แสดงว่ายังไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนโครงสร้างหรือเปลี่ยน structure ได้นะครับนะก็ยังคงเป็นลงมาต่อนะครับอ่าประมาณนี้นะอ่ะโอเคครับ งั้นพอเราได้นะครับนะ กรอบคู่สมมาตรมาแล้วนะครับเพราะว่าฝั่งลงกับฝั่งขึ้นมันศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันเนาะคุณก็ตีกรอบคู่สมมาตรมาเนาะงั้นคราวนี้พอได้โซนแบบนี้มาเราเราต้องรู้แล้วนะครับถ้าเราจะเล่นนะถ้าเราจะเล่นตอนนี้เราไม่มีของเนี่ยเราเล่นยังไงใช่ไหมอันดับแรกก่อนนะครับถ้าเราจะเล่นนะครับ โซนที่ได้เปรียบก็จะเป็นฝั่ง long ใช่ไหมเพราะว่าอะไรครับจุด exit มันต่ำมากนะครับนะมันอยู่ที่บริเวณสองศูนย์สองเก้าแต่การที่คุณจะเข้ามาเล่น long ได้เนี่ย คุณควรจะรอนะครับนะให้เกิดจุดสีเขียวขึ้นมาก่อนนะครับพอเกิดจุดเขียวขึ้นมานะครับคุณเล่นฝั่ง long นะครับแล้วก็ exit ที่สองศูนย์สองเก้านะครับตอน exit สองศูนย์สองเก้าก็คือ stop loss ฝั่ง long นะครับแล้วก็ เล่นหน้า short นะครับพอเล่นหน้า short เสร็จปุ๊บก็เอา high ตัวนี้นะครับเป็นแนวที่ห้ามผ่านเนาะอันนี้ก็คือแผนของเรานะอ่าจะเล่น long นะรอให้เกิดจุดเขียวก่อนนะครับเล่น long ได้นะครับ stop loss ที่สองศูนย์สองเก้านะครับตัวนี้นะ ขณะเดียวกันครับถ้าจะเล่น short นะครับถ้าจะเล่น short นะครับอันนี้ มุมมองผมก็คือรอหลุดสองศูนย์สองเก้าก่อนนะครับแล้วค่อยเล่น short ดีกว่านะครับจะปลอดภัยกว่าเพราะว่าตอนนี้อยู่บนแนวรับ คู่สมมาตรที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับนะงั้นการจะเล่น short รอให้มันหลุดโซนออกมาเลยนะครับนะซึ่งจะหลุดแนวรับที่สำคัญด้วยนะครับนะเราค่อย follow short เมื่อ follow short เสร็จแล้วก็ stop loss ที่สองศูนย์สี่ศูนย์นะหลังจากหลุด short ตรงนี้นะอ่าก็สองศูนย์ศูนย์เป็นสองศูนย์สี่ศูนย์เป็นแนวที่ห้ามผ่านนะครับอ่ะโอเคครับผมแผนทองคำก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นมาบ้างกับตัวทองคำของเรานะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าวันนี้มาช้ากันสักนิดหนึ่งนะพอดีวันนี้นะครับฤกษ์งามยามดีนะอาจารย์ก็พาทีมงานนะครับไปไหว้พระต่างจังหวัดมา ก็เพิ่งจะกลับมาถึงกรุงเทพนะครับนะก็เลยมาช้ากันสักนิดหนึ่งนะทุกคนครับก็ความเดิมคราวที่แล้วนะครับในฝั่งของตัวทองคำนะครับเราจบกันไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะอ่าจบแถวๆนี้นะก็บอกทุกคนว่าทองคำนะครับมีการนับฝั่งขึ้นกับฝั่งลงนะครับเท่ากันก็คือนับหมายเลขสองงั้นศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันแล้วก็เลยตีนะครับกรอบแนวรับแนวต้านคู่สมมาตรเอาไว้ให้แบบนี้นะโดยบอกว่าเฮ้ยการที่ราคาลงมาที่โซนบริเวณแนวรับเนี่ยมันน่าสนใจนะ risk reward ในฝั่ง long มันจะได้เปรียบแต่ว่าการที่คุณจะเข้ามาเล่นฝั่ง long ได้ คุณควรจะเห็นนะครับเปลี่ยนจุดนะครับจากสีแดงนะให้เป็นสีเขียวก่อนนะครับนะเมื่อเห็นจุดเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวครับเข้ามาเล่นฝั่ง long นะครับเมื่อ long แล้วนะครับใช้ เส้นล่างคู่สมมาตรเป็นแนว exit ก็ปรากฏว่าราคานะครับไอ้ตัวเทียบปรากฏว่า indicator ก็ไม่ได้เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวนะครับงั้นก็ฝั่ง long ไม่ได้เล่นนะครับขณะเดียวกันนะครับนะถ้าจะเข้ามาเล่น short ก็คือรอเห็นราคานะครับปิดหลุดแนวรับคู่สมมาตรก่อนเนาะคู่สมมาตรอยู่ที่ สองพันสองสิบเก้า นะครับนะแท่งนี้นะครับแท่งนี้นะปิดไปที่ สองพันสองสิบแปดจุดห้า เนาะ เห็นไหมครับราคา close อยู่ที่ สองพันสองสิบแปดจุดห้า นั่นแปลว่าหลุด สองพันสองสิบเก้า เนาะหลังจากปิดหลุดคู่สมมาตรปุ๊บนะครับราคาก็สะบัดลงมาอย่างรวดเร็วครับ ยี่สิบแปด เหรียญโดยประมาณนะครับอย่างรวดเร็วเลยนะครับไหลโจ๊กเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำอะไรเลยนะครับยี่สิบแปด เหรียญก็กลับมาที่เดิมนะครับไม่ได้กำไรสักเหรียญหนึ่งนะแต่แน่นอนครับว่าต้องทำอยู่แล้วนะเพราะว่ารูปแบบแบบนี้เนี่ยเราต้องกลับทิศรู้นี่ครับกลับทิศนะครับอาจารย์ไม่เห็นมีห้าแดงเลยมีแต่ศูนย์เขียวจุดเขียวทำไมต้องกลับทิศอ่าจำได้ไหม cycle นี้มันจะไม่ปรากฏ ห้าแดงอยู่แล้วนะเพราะว่ามันมี wave ใหญ่สีแดงคุมหมายเลขสองอยู่คราวที่แล้วนะตอนนี้ขึ้นมาเลขสามแล้วนะหมายเลขสี่ละ อ่ะคราวนี้แผนของเราสัปดาห์หน้าคืออะไรนะครับนะเราต้องเปลี่ยนทิศทางไหมนะครับนะหรือเราไม่ต้องเปลี่ยนทิศทางนะครับตอนนี้ระบบอยู่ฝั่ง long หรือฝั่ง short นะครับไม่ง่ายนะแต่คนที่ใช้งานนะครับนะเราต้องรู้อยู่แล้วนะครับส่วนใครอยากใช้งานระบบนี้นะครับสามารถที่จะเปิดพอร์ตเข้ามาขอใช้งานระบบได้ฟรีแล้วก็ฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีด้วยนะคุณคิดว่าแบบนี้ใครได้เปรียบประกันละฝั่งขึ้นนับสามฝั่งลงนับสี่อ่านะครับนะแล้วจุด exit ตรงไหนอะไรยังไงต้องกลับทิศหรือยังนะครับนะก็สามารถมาใช้งานได้ฟรีเลยนะครับผมสวัสดีครับ
กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท open account ดอท trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ